เฉลยความสัมพันธ์มิกกับนางเอกวิกสามเซอร์ไพรส์ข้ามช่อง ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มมิกทองระยะได้ส่งดอกไม้ช่อโตให้มิ้นท์รันรวีนางเอกช่องสาม โดยคุณแม่ของมิ้นท์ได้ออกมาโพสต์คลิปที่มิ้นท์ถือช่อดอกไม้พร้อมเขียนแคปชั่นว่า วันที่ เก้า กันยายน หกหก Thank you พี่มิกซ์ at มิกทองระย้า สำหรับของขวัญวันเกิดให้น้อง พี่มิกซ์เป็นพี่ชายน่ารักมากๆ ขอให้พี่มิกซ์ปังๆ การงานราบรื่นเหมือนกันนะคะ Thank you so much กะขอบคุณพี่ปู at ภูมิกด้วยค่าที่เอ็นดูน้อง Love you กะ งานนี้ทำหลายคนสงสัยว่ามิกและมิ้นเป็นอะไรกันมากกว่ามากกว่ามากกว่า ก่อนหน้านี้มิกเคยไปงานการกุศลที่ปราบ ยุทธพิชัยคุณพ่อของกองทัพพีคจัดขึ้นและมิได้เจอกับมิ้นซึ่งมิ้นเองมีละครที่เล่นกับ กองทัพพีคอย่างเรื่องดุจอัปสรนั่นเอง